ก็สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรีวิวของเรื่อง All Fun and Games นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าผมอยากดูเพราะนักแสดง <laughs> ก็ผมได้มีโอกาสดูแล้วนะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะเรียกว่าผมรอคอยไหม ก็ไม่ไม่เชิง แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นค่ายของ agbo Studio ของเอ่อพี่น้องรุสโซ่ที่ทำ Avengers Endgame แล้วก็ Avengers Infinity War นะครับ อืม ก็ All Fun and Games ก็คือมีตัวอะไรอะเด็กในครอบครัวหนึ่งแล้วกัน มาเล่นเกมปริศนาเกมหนึ่ง แล้วก็ทำให้คืนคืนนั้นอะวายป่วงมาก ก็เนื้อเรื่องก็ประมาณเนี้ย ผมก็อธิบายสั้นๆ อืม หลังดูจบรู้สึกยังไง All Fun and Games ส่วนตัวส่วนตัวจริงๆนะครับ ส่วนสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันอีหยังหว่าคือดูแล้วแบบอีหยังหว่าเยอะมากอ่ะ คือผมรู้สึกว่าหนังมันสั้นมากนะ หนังมันประมาณเจ็ดสิบห้านาที แต่ผมรู้สึกว่ามันยาวเก้าสิบนาทียังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันดูแล้วแบบ คือมันดูแล้วหงุดหงิดอ่ะ ดูแล้วหงุดหงิดกับบทอ่ะ อาจจะเป็นเพราะมันมีตัวละครเด็กตัวหนึ่งที่แบบน่ารำคาญมากอ่ะ คือแบบ แล้วก็ดูจบ มันจะเรียกว่ามันเดาได้ได้ไหม เพราะว่าเล่าไม่จะเรียกว่าเล่าไม่ดีก็ไม่เชิงอ่ะ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมพูดไปแล้วอ่ะ มันอาจจะสปอยเนื้อหาแล้วกันครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเกมที่เล่นอ่ะ ในเรื่องอ่ะ เป็นอาจจะเป็นเกมพื้นบ้าน เกมแบบการละเล่นน่ะ ซึ่งผมรู้สึกว่าพอมาพูดถึงไอเดียในในบทอ่ะเหมือนมันเป็นไอเดียที่ดีนะ การเล่นแบบซ่อนแอบ การเล่นแบบเอ่อวิ่งไล่จับอะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วเอามาแบบมาแนวแบบคัดฆ่ากันอ่ะ มาเล่นแบบแนวสยองขวัญน่ะ มันเหมือนจะดีนะ แต่ผมรู้สึกว่าแบบมันเหมือนทำแบบทื่อๆอ่ะ แล้วมันก็ถามว่ามันลุ้นไหม มันลุ้นแค่ไม่กี่ฉากอ่ะ เอ่อ เริ่มที่ข้อดีก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่าฉากเล่นเกมบางฉากเราก็แบบ เอ้ย พาเราอินไปได้อยู่นะ ไม่ได้ ไม่ได้ถึงกับแย่แบบ ดูไม่ได้ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนข้อดีก็ ผมรู้สึกว่าอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือนักแสดงทุกคนน่ะ เหมือนเขาพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดน่ะ กับบทที่เขาได้มาที่แบบมันดูแล้วแบบไม่ มันดูแล้วแบบมันอึดอัดอ่ะ ผมรู้สึกเสียดายนะ นักแสดงก็ ดีทุกคนนะ ทั้งนาตาเลีย ไดเออร์จาก เอ่อ Stranger Things อาซา บัตเตอร์ฟิลด์จาก Sex Education แล้วก็อีกคนหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่รู้จักก็คือลอร่า มาร์สเดน ถ้าสมมติผมจำชื่อผิดผม ขออภัยด้วยนะ จาก Miss Marvel อันนี้ผมจำได้เลย แล้วก็อีกเด็กอีกคนหนึ่งที่ผม ไม่รู้ไม่ไม่เคยเห็นนะเออ ก็ผมรู้สึกว่าสามคนหลักเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ แล้วทำให้เป็นทำให้ตัวหนังพอดูได้ไปตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะ อืม มัน อย่างที่บอกข้อดีผมก็นึกไม่ออกแล้วมั้งว่ามีอะไรอีก ก็ประมาณเนี้ย มาที่ข้อเสียกันบ้างครับ ข้อเสียของหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าบทอะ หนังจะเรียกว่าหนังสั้นไปก็ไม่เชิงอะแต่ผมรู้สึกว่า มันไอเดียมันน่าสนใจมากเลยนะ บาง มันเป็นเกมแบบพื้นบ้านเกมธรรมดาธรรมดาที่แบบ เราเชื่อว่าเคยผ่านตาบางคนมาบ้างอะแต่ว่าหนังกลับทำหน้าที่ของตัวเองได้แบบ มันดูแล้วแบบเอ้า เหมือนจะใช้ไอเดียนี้แต่ก็ใช้ไม่สุดอะ เหมือนมันไปไม่สุดสักทางจนแบบมันดูแล้วแบบ เสียดายไปหมดอะ เสียดายในเจ็ดสิบห้านาทีที่แบบเสียไปอะอืม แล้วผมก็รู้สึกแบบเสียดายแทนนักแสดงด้วยนะว่าแบบ บทบางจุดอะมันก็ดูอีหยังหวะเกินแบบเอา แบบโอ้มันก็มีแผลเยอะมีปมเยอะแบบเอ้า มีช่องโหว่ plot hole ทำให้แบบหงุดหงิดอาจจะเป็นผมแบบเป็นพวกที่แบบเลือกเยอะเกี่ยวกับ plot hole อ่ะอันนี้เข้าใจนะที่ถ้าสมมติบางคนเขาจะบอกว่าแบบเฮ้ยผมเรื่องเยอะเกี่ยวกับ plot hole อ่ะเออ ก็ พูดไปเยอะแล้วอ่ะผมมาที่การแบบพวกเทคนิคพิเศษแล้วกันผมรู้สึกว่าเทคนิคพิเศษก็กลางๆครับอารมณ์ประมาณแบบ หนังสตรีมมิ่งอ่ะพูดได้ไหมอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติผมจำไม่ผิดเรื่องเนี้ย ที่อเมริกา ปล่อยทั้ง ดิจิตอลแล้วก็ฉายลงในวันเดียวกันผมก็รู้สึกไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่แบบเขาทำแบบนั้นนะ อืมแต่ว่าบ้านเราก็เอามาฉายลงตามปกติ <laughs> ก็ มัน ข้อเสียผมก็ อาจจะเป็นแบบมันเล่าแล้วแบบมันเล่าไม่คุ้มด้วยแหละทำให้เราดูแล้วแบบเสียดายไปหมดอะถามว่าเกมสนุกไหมในเรื่อง ก็สนุกครับแต่สนุกเป็นบางเกม แต่ผมรู้สึกว่าการใช้เจ็ดสิบห้านาทีของคุณ มันใช้ไม่คุ้มอะ มันเหมือนแบบเรา คุณใช้เวลาประมาณแบบ นานมากในการปูเรื่องแล้วแบบ เอ้า โอ้ ผมรู้สึกแบบเสียดายแล้วกัน มันอาจจะเป็นหนังที่สนุกได้นะครับ แต่ว่า อืม จะเรียกว่างบน้อยก็ไม่เชิงอ่ะ อืม ก็สรุป All Fun and Games เป็นหนังสยองขวัญที่ผมรู้สึกว่าเสียดายไปหมดอ่ะ เสียดายกับแบบไอเดียที่แบบน่าสนใจนะ จริงๆ พอเราพูดถึงแบบไอเดียเกี่ยวกับการละเล่นแบบแบบเกม เกมพื้นบ้านที่เอามาแบบ เอ่อ มาแนวแบบสยองขวัญน่ะ เอามาเล่นเพื่อแบบเอาชีวิตรอดอ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ แต่พอดูจริงๆอ่ะ มันดูแล้วเหมือนกับ ถ้าให้พูดตรงๆ มันเหมือนแบบหนังสตรีมมิ่งอะครับ อืม ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะ ว่าแบบ ได้นักแสดงที่แบบใช้ได้และดีชุดที่ดีขนาดนี้ แต่ผมรู้สึกว่าใช้ไม่คุ้มเอาซะเลยในความยาวแค่ เจ็ดสิบห้า ไม่เกิน แปดสิบ นาทีอ่ะ อืม All Fun and Games สิบสี่ ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ